ครับเด็ดขาดจริงๆครับบันลือโลกครับ
ครับขอบคุณครับ
โอ้โห3 ครั้ง3น็อกเลย
ครับ
สำหรับเรานะครับต้องถามก่อนไฟนี้การเตรียมพร้อมของบันลือโลกเป็นไงบ้าง
ไฟล์นี้ก็เตรียมซ้อมมาเป็นเดือนเหมือนกันครับเพราะว่า แข่งกีฬาคิกบ็อกซิ่งเสร็จแล้วก็ลงไปเก็บตัวที่สมุยเลยครับไม่ได้พักเลยก็ซ้อมต่อเนื่องเลยครับ
อ่าฮะ ซ้อมต่อเนื่องเลย
ใช่ครับ
จนกระทั่งมีคิวชก
ใช่ครับ
เมื่อรู้ว่าเจอกับทางด้านของเพชรบ้านไร่ รู้สึกไงบ้าง
ที่แรกก็รู้สึกกดดันนิดหน่อยครับเพราะว่าเขาสูงครับแล้วเขาเป็นมวยเข่าแต่ก็ผมก็ศึกษาเกมเข้ามาเหมือนกันครับ
อือหือ
ว่า3ยกก็เราก็ ไปได้ของเราเหมือนกัน
ก็ศึกษาเข้ามาละเอียดเหมือนกัน
ใช่ครับ
นะครับแต่ว่าของเราเนี่ยเวลาขึ้นมายกแรกเลยสังเกตว่า เปิดเกมเลยเหมือนกัน
ใช่ครับ ไฟต์นี้ตั้งใจมาเปิดเกมตั้งแต่ยกแรกเลยครับไม่อยากให้ยืดเยื้อเพราะเขาเป็นมวยเข่าแล้วเขาสูงครับถ้าเรายืดเยื้อไป2-3ยกอะไรเงี้ยถ้าเรากดเขาไม่อยู่ก็เราอาจจะเหนื่อยครับ
มีสิทธิ์โดนเข่าเขาอ่วมเหมือนกัน
ใช่ใช่ครับ
นะครับยกแรกมานี่สังเกตว่าโอ้โหของเราออกหมัดค่อนข้างที่จะเด็ดขาดมาก
ครับ
นะครับของเขามีอาการแล้วก็จัดการเลย ตามเป้าตามแผนเป๊ะเลย
ครับก็วางแผนมาครับซ้อมมา แบบนี้ครับซ้อมมาแบบ ถ้าน็อกได้น็อกครับไม่ยืดเยื้อครับ
ไม่ยืดเยื้อนะฮะแล้วก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะครับ
ครับ
ก็ถือว่าไม่ได้เหนือความคาดหมายอะไรสำหรับ ไฟนี้ของเรา
ครับ
นะฮะแล้วก็มีโบนัสมาด้วย
ใช่ครับทีแรกก็เหมือนจะไม่ได้เขา ทีแรกก็ไม่ได้เสียใจนะครับว่าจะไม่ได้เพราะว่าผมก็ตั้งใจมาชกแล้วก็ให้มันดีที่สุดครับไม่ได้หวังว่าจะได้โบนัสไหมหรือว่ายังไงผมชกแค่แบบ ให้มันถูกใจเราแล้วก็ให้เราพัฒนาไปเรื่อยๆครับแล้วก็ให้มันคนดูได้สนุกครับ
ครับจากสามไฟที่ผ่านมารวมถึงไฟนี้ด้วย
ครับ
บันลือโลกคิดว่าเรามีอะไรต้องปรับปรุงแก้ไขไหม
ปรับปรุงเยอะครับ
อย่างเช่น
อย่างเช่นการออกหมัดครับการออกหมัดผมว่ายังขว้างไป
อ่าฮะ
ใช่ครับแล้วก็ ผมไป เน้นคิกบ็อกซิ่งเกินและทีนี้ ลืมเตะ ลำตัวเน้นขาเยอะเกินไปอะไรเงี้ยประมาณนี้ครับก็ระบบป้องกันตัวก็โอเคครับก็เดี๋ยวไปพัฒนา ทีละ step ไปเรื่อยๆครับ
คิกบ็อกซิ่งนี่คือคิกบ็อกซิ่งทีมชาติใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ
นะครับก็คือเราเล่นรับใช้ชาติด้วยว่างั้นแล้วก็มาชกใน
ใช่
ONE ด้วย
ใช่ครับ
นะฮะมัน เมื่อมาชกในลักษณะคิกบ็อกซิ่งแล้วมาชกใน ONE มันไงมันต่างกันไหม
ความแตกต่างต่างนะครับต่างคือคิกบ็อกซิ่งการเข้าออกจะไวกว่ามวยไทยมวยไทยจะยืนเต็มเท้าคิกบ็อกซิ่งจะยืนปลายเท้าครับ จังหวะเข้าออกมวยไทยจะช้ากว่านิดนึงครับแต่อาวุธมวยไทยได้เปรียบทุกอย่างครับอาวุธมวยไทยหนักกว่า100%ครับ
อืม อ่าฮะ
ใช่ครับ
เอ้ยนิดนิดหนึ่งครับไอเราไปชกคิกบ็อกซิ่งเนี่ยชกประเภทอะไรครับ
low kick ครับ
low kick ก็คือเตะต่ำเตะขา
เตะขา ใช่ครับเตะเลยหัวเข่าขึ้นมาครับ
อ๋อเตะเลยเข่าเตะน่องไม่ได้ว่าเถอะ
ใช่ ไม่ได้ครับ
อ๋อโอเค
K1 เตะได้ครับ
อ๋อ
อืมอืม ก็รับใช้ชาติไปด้วยว่าอย่างนั้นนะครับซีเกมก็ต้องมีด้วยสิ
ใช่
ไม่ได้พี่ไม่แน่ใจมีน่าจะมีนะ
มีครับ มีชื่อติดซีเกมครับ
อ๋อ
อ๋อ
โอ้โหเหรียญทองก็5 ล้านนะเอ้ย500,000นะ นะครับ
อีกนิดนึงครับอีกนิดนึง
หวังครับ
เหมือนผมอ่านหลังจากคุณชนะเนี่ยในโลกโซเชียลนะในอินเทอร์เน็ตเขาก็บอกว่าคุณเขาบอกคุณน่าจะเจอกับนาดากะได้
ครับ
อืม
อันนี้คุณมีความคิดเห็นไงครับ
สำหรับผมเหรอครับ ถ้าบีบน้ำหนักเขาลงมาอีก ครึ่งๆอ่ะ
อือฮึ
ผมพร้อมครับ ใช่แต่ถ้าเวทไปเวท115 116อะไรเงี้ยผมน้ำหนักผมปล่อยๆไม่ถึง
ครึ่ง ครึ่งคือเอาอย่างนี้คุณปล่อยไปได้แบบ maximum ของคุณเนี่ยประมาณเท่าไหร่
114ครับ114
114
ใช่ครับ
ก็เท่ากับว่านาดากะถ้าเต็มที่นาดากะก็ลดมาสัก114อย่างเงี้ย
ใช่ครับ
พอเป็นไปได้
ใช่ครับ
มองคิดว่ามองไงนาดากะ
เขาเร็วนะครับเก่งด้วย
อืม
ถ้ายุคนี้ต้องยกให้เขาเป็นเบอร์หนึ่งครับ
อืม
ยอมรับจริงๆครับว่าเขาคือที่สุดของ นักมวยต่างประเทศที่เก่ง
อืม
ในรุ่นนี้ครับ ของมวยไทยเราเก่งมาก
อืม
ในอนาคตมีโอกาสได้เจอไหม
ถ้ามีโอกาสผมก็อยากเจอครับใช่ครับถ้ามีโอกาสผมก็อยากเจอแต่
อืม แต่ขอเวลาเราอีกนิดนึง
ใช่ครับขอให้ผมแบบขยับขยายร่างกายได้บ่อยๆกว่านี้หน่อยครับใช่ครับ
อ่าฮะคิดว่าไปปีนี้นะน่าจะได้เจอ
แล้วแต่โปรโมเตอร์จะจัดครับ
นะฮะ
ใช่
ของบันลือโลกตั้งเป้าในวันลุมพินียังไงบ้างครับ
ผมตั้งเป้าเหรอครับ ตั้งเป้าผม ไม่ได้ตั้งเป้าอะไรเยอะนะครับผมข้อแค่ขอแบบแค่พัฒนาในแต่ละไฟต์พัฒนาไปเรื่อยๆเพราะว่าผมไม่ได้มาเพื่อพิสูจน์ตัวเองอะไรแล้วครับ ผมมาเพื่อพัฒนาตัวเองว่าผมไปได้อีกแล้วก็ไปได้ไกลกว่านี้ครับ
อืมนะครับนะ ตอนนี้คงจะต้องให้ฝากอะไรถึงบรรดา FC แฟนคลับของเราหน่อยฮะ
ก็ขอบคุณ FC แฟนคลับนะครับแล้วก็คนที่เชียร์อยู่ที่บ้านหรือที่เวทีมวยนะครับก็ขอบคุณมากครับ ที่เข้ามาเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจครับ ทุกคนเชื่อมั่นในตัวผมผมก็เชื่อมั่นในตัวทุกคนครับที่เชียร์และผมก็ทำให้ดีทุกไฟต์ครับ
นะครับทิ้งท้ายฝากถึงซีเกมในปลายปีนี้เนี่ยฮะ
ก็ฝากพี่น้องชาวไทยครับ มาเชียร์กันเยอะๆครับซีเกมที่ประเทศไทยครับเราเป็นเจ้าภาพครับและผมก็แข่งซีเกมมีชื่อในซีเกมครับใน low kick 51 กิโล ผมก็จะพยายามทำเพื่อชาติให้ได้ครับ
ครับผมขอให้โชคดีได้เหรียญทองกลับมาครับ
ครับขอบคุณครับ
เฮ้ย low kick ที่แกต่อยบนลิงหรือว่าบนทาทามิ
ลิงครับ
เป็นลิงนะเป็นสังเวียนนะ
ใช่ครับเป็นสังเวียนครับ
อ๋อเป็นสังเวียน
ใช่ครับ
แล้วเนี่ยพูดทาทามิมันออกอาวุธกันยังไงวะ
ก็
มันต้อง snap ป่ะ
หลังมือ หลังมืออย่างเงี้ยครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับเหมือนแตะสมมติอย่างนี้เป้า
อ่า
แค่เนี้ยครับ
อ๋อคือต้องใช้อาวุธกลับวางเนี่ย
อย่างเงี้ยครับเหมือนเคาะ
มันเพราะ
ใช่ครับเคาะ
เตะอะ
เตะก็ เหมือนเทควันโดครับเทควันโดปรับเปลี่ยนครับ
ก็ชักอาวุธกลับอีก
ใช่ครับเทควันโด
ต้องชักไหม
ไม่ครับก็เหมือนเทควันโดเลยครับ
อ่า
แต่แค่เล่นเบากว่านั้นครับเบาแบบเบามากเหมือนแบบยกไปแตะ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 เหมือน
อ๋อโอเคโอเค
ครับแต่ถ้าเป็น kick light kick light ก็จะเล่น 50% ครับ
kick right นี่คือทาทามิ
ใช่ครับ kick light ก็เหมือนมวยไทยนี่แหละเหมือน low kick นี่แหละครับก็เตะขาเตะหัวเตะแต่หัว
อ๋อ kick right มันเตะอ๋อโอเค
คู่ของ โมร็อกโกเนี่ยครับที่ต่อยวันนี้ที่เขาพยายาม
นะ
ถีบหัวหรือเนี่ยครับนั่นคือถ้าเป็นคิกบ็อกซิ่งก็เฉียดเฉียดก็3แต้ม
โอ
อืม
ใช่ครับก็คืออย่างนั้นแหละ3 แต้มพวกอุซเบย์โมร็อกโกคาซักอะไรนี่เขาเก่งครับต้นตำรับเขาครับ
้ งานละเอียด โอเคพี่ได้ดูเป็นโอเคขอบคุณครับ
โอเคครับขอให้โชคดี
ครับครับ
ครับ
ครับน้อง
ขอบคุณครับ